สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับโอ้ เล่นของใหญ่แล้ว รถขุดล้อยางเลย อยู่กับ Xcmg ครับ รถขุดล้อยางครับ เมื่อกี้ใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง นี่อยู่กับ เอ็ก อี สองหนึ่งศูนย์ครับ ดับเบิลยู บี ที ครับ โอ้ใหญ่มากเลยครับพี่น้อง งัดต่อไม้ยางแล้วครับอู้ต่อใหญ่มากเลยครับ โอ้ แรงจัดครับ โอ้โห กับทีมงานบุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้างครับพี่น้อง เราก็ พามาดูรถขุดล้อยางครับ ไม่ใช่ตีนตะขาบเด้อ อ๋อลื่นแล้วลื่นแล้ว อ๋อ แรงจัดเลยครับ นี่ครับ ท่อประปาแตกครับ น้ำแตกเลยครับพี่น้อง โอ้ วันนี้ดูอะไรแต่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ครับ โอ้ โอ้แรงจัดเลยครับพี่น้องเมื่อกี้นี่สวยงามมากเลยครับ เมื่อกี้สวยครับเหมือนเอ่อกุ้งกีโกเบเลยครับพี่น้อง แต่ว่าใหญ่ครับห้าฟันใหญ่ๆเลยครับ เมื่อกี้นี้ไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้า ลูกบาศก์เมตรครับน่าจะประมาณหนึ่งคิวนั่นแหละ โอ้ขุดตอยางใหญ่ๆเลยครับ Xcmg ครับ รถขุดไอ้หนุ่มแดนมังกรครับ โอ้ดินข้างล่างสวยงามมากเลยครับพี่น้อง หายากนะพี่น้องนี่รถขุดล้อยางนี่ โอ้แรงจัดเลยครับมีลายแยกมาให้ด้วยครับโอ้รถค่ายนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตีนตะขาบหรือเป็นล้อยางครับ รถขุดอเนกประสงค์นะพี่น้องนี่ ดันก็ได้ครับ ขุดก็ได้นะ ดู ดันเลยครับโอ้ แรงจัดแรงจัด เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับว่าลึกเท่าไหร่แล้ว อู้ อย่างลึกเลยพี่น้อง ค่อยงัดค่อยแซะไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นเนาะ ทำงานแบบนี้ต้องใช้มันสมองเยอะๆครับกับประสบการณ์เนาะ เพราะว่าใช้แรงอย่างเดียวมันก็ไม่ขึ้นครับ โอ้มีกล้องมองหลังด้วย กล้องมองหลังด้วย นี่ โอ้ใหญ่มากเลยครับ บูมอาร์มใหญ่ๆ เมื่อกี้ใหญ่ๆเลยครับ น่าจะเป็นคลิปแรกครับ ของวัยรุ่นทุนน้อยครับที่ได้ถ่ายรถขุด ล้อยางครับ ไม่ใช่ตีนตะขาบเนาะ โอ้แรงจัดเลยครับ โอ้นี่ ท่อประปาแตกครับ ต้องมาปะหน่อย ฮะเราก็มาดูรถกันเรากันต่อครับ มีพวงมาลัยด้วยข้างในฮ่า สุดยอดครับ โอ้ หมุนไปตาม สวิงเลยครับ ฐานข้างล่างนี่ ช่วงล่างนี่หมุนไปตามเลยครับ แรงจัดนะ โอ้ ยกล้อเลยครับยกล้อเลย โอ้ฝีมือคนขับนี่ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง ผมว่าขับ รถขุดล้อยางนี่ ควบคุมยากเนาะพี่น้องเพราะว่า ช่วงล่างไม่ไม่อยู่กับที่เลยครับ อู้ ไหลแล้วไหลแล้วพี่น้อง ดูครับงัด งัดเออ เรียบร้อย อะไรมันจะสู้แรงเครื่องจักรได้ครับพี่น้อง เครื่องจักรทำลายได้ทุกอย่างครับ เก่งก็เครื่องจักรก็มนุษย์ครับ ที่ควบคุมเครื่องจักร ปั่นแล้วน่าจะขึ้นแล้วครับนี่ โอ้มีแต่รากใหญ่ๆเลยโอ้ เสียวแทนครับ กลัวมันพลิกเนาะพี่น้อง โอ้ตัว โอ้โอ้บาดเสียวครับบาดเสียวอันตรายมากครับ ดูมีแต่รากไม้เนาะพี่น้อง รากใหญ่ๆเลย โอ้รถเยอะครับ ผมก็เสียวหลังผมนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยวหรือเขาจะไปยังไงนะ บางทีเขามาจอดใกล้ๆนี่ โอ้กอใหญ่จัดเลยครับ ดู โอ้น่าจะขึ้นแล้วครับเนี่ย อืม ผมก็รอลุ้นครับว่าจะขึ้นหรือเปล่า ยังเหลืออยู่ครับ ฟันนี่คมมากเลยครับ ฟันสับอย่างเดียวนี่ดูฟันครับ ดูอู้ยกล้อเลย ตูดกระดกเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง ขอตัวไปธุระก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วย Xcmg ครับ ขุดตอ ต้นยางใหญ่ๆครับ โอ้ยางใหญ่เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับ